ก็กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel เอ็ม ไอ บี Man in Bike ครับ วันนี้ครับฤกษ์งามยามดี นะฮะเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ร้านมิตีเช่นเคยครับ ร้านไซเคิลช็อปนะครับ พาเจ้า ZX หก ของผมคันนี้นะฮะไปเปลี่ยนยางครับวันนี้ กะจะลองหล่อๆใส่ Pirelli นะฮะเดี๋ยวจะเป็นซีรีส์ไหนยังไงเดี๋ยวตามไปชมนะครับ วันนี้มีน้องฟอร์ดครับ Z เก้าร้อย ของครูเอกตามไปด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว ไปรับชมว่า อารมณ์การขับขี่จะเป็นยังไงนะครับ ต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องยางเนาะ แล้วก็ เห็นคนชอบใส่กันนัก Pirelli มันจะเป็นยังไง นะฮะ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบแค่ลายอย่างเดียวเลย ลายที่มันค่อนข้างที่จะ สปอร์ตสวยงามนะฮะ ก็เลยอยากจะลองใส่ดูสักครั้งนะครับ วันนี้พา เจ้าเทาของผมนะ ไปเปลี่ยนรองเท้าให้ใหม่ ส่วนเจ้า ที่ใส่ตัวไอ้ Metzeler นะฮะ ที่ที่ใส่อยู่ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะประกาศขายแล้วกัน นะครับว่า ไม่แพ้ถูกๆอ่ะสามพันสี่พันนะประมาณเนี้ย หน้าร้อยยี่สิบหลัง ร้อยเก้าสิบ นะเดี๋ยวประกาศขายเลย เอาถูกๆสี่พันก็พอนะ โอเคไปกันเลย ไปไม่ดีไปราศีนี่ ทำไมไม่ไม่ถ่วงล้อหลังพี่ตีนี่นี่ถามถามความรู้เฉย
มันไม่มีผลครับ
มันไม่มีผล แล้ว ล้อหน้านี่คือมีผลกับการขับขี่เนี่ยครับ
เยอะเลยครับ
โอ้
แล้วอีกอันนึง
อืม ทำไมต้องถ่วงล้อด้วยเฮียตี
ล้อหน้ามัน มันมีผลกับพวกแบบบังคับเลี้ยวไงเวลาเราขี่เร็วๆอย่างเงี้ยครับล้อหลังมันไม่มีผลแล้ว
แจกแจกแจก จะมาราคาครับ อืมลองกดลองกด
มีอะไรต้องไหม
อ๋อมันคือ
มันก็ขึ้นศูนย์ศูนย์
มันมันจะขึ้นมาอ๋อมันจะขึ้นศูนย์ศูนย์ถ้าเกิดว่ามันได้ขึ้นศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
โอเคป่ะ
ไอ้ตัวนี้คือตัวอะไร
ฟังก์ชันครับว่าเราถ่วงกลางครับรถโต้งเขาถ่วงกลาง
อ๋อ
ถ้าบางอันเขาถ่วงซ้ายขวาแล้วแต่บางคันครับ
อ๋อ
รถโต้งถ่วงกลาง
นี่มันก็จะต้องเป็นศูนย์ศูนย์ใช่ไหม อืมความได้ความรู้ได้ความรู้
แอน แต่ผมว่าผมเคยซื้อมาใส่แล้วมันแข็งอะผมว่ามันเดินแล้วมัน
จับดูของพี่ดิ
ไม่หมายถึงพื้นนะพี่พื้น
ไม่ไม่ไม่จับดูของพี่ความแข็งแข็ง
ว่าแต่หนังอะนุ่มอย่างนี้เข้าใจอยู่แต่ว่าพื้นมันไม่นุ่มให้เราไง
โอ้ดรมาร์ตินนุ่มคู่
ผมใส่
ผมใส่ตั้งแต่ผมเรียนโกชอน
แต่มหาลัยอะผมใส่ Doctor Martens เพราะว่าไอ้ มันมีไม่มีไซส์ใหญ่มันถูกบังคับรองเท้าหนังใช่ไหมแล้วเขาเลยเขาใหญ่มันมี shop ไงมันถูกไง นั่นเหลือคู่ละพันกว่าบาทเนี่ยที่เป็นเหมือนทรงอย่างเงี้ยแต่เป็นตัวตัวโลอ่ะ
โอ้ยด็อกเตอร์มาร์ตินเลฟวีรอบหมื่น
โอ้ย
ท็อปท็อปเลย
รุ่นมันต้องรุ่นพวก ยู เอส เข้าใจอยู่พวกนั้นก็อีกราคานึง
ดากอะไรของมัน
ซื้อไม่กล้าซื้อ
ไม่กล้าเหยียบ
เอาดีครับเอาดีครับ
ได้
อะไรบูทอะไรถุงเท้าเนี่ย แบรนด์อะไร
ไม่บูท นี่ ปั๊มเบรก
ถ่ายถ่ายตูโชว์
โอ้พี่เป็นพี่พี่ตูนบอดี้สแลมเลยไม่ไม่รอเลยว่ะ
ต้องเดฟดิต้องเดฟดิพี่ตูนต้องเดฟกว่านี้
ไม่มันก็ไม่ไหวแล้วนี่
ประเทศก่อนนะจะถอด
ผมไม่ยอมจริง
จะถอดยังไง
ผมไม่ ผมไม่ยอมจริงนี่ตายแล้ว
โอ้ย
ว่าตัวอะไร
ว่าสุดท้ายไม่ติดแล้วนี้ว่า
ที่ใฝ่ฝันอยากใส่อย่างนี้ ไม่มีจริง
แต่ไม่มีโอกาสแถวนี้บ้านบอลโลเยอะไงผมเข้าไปเป็นผู้ป่วยไงไม่งั้นแกล้งคนเข็นเลยนะพี่ครับสวัสดีค่ะดูนี่นั่นแล้วแกล้งผมไงไปเอาพาไปเที่ยวมาเล่นกัน
ถ้าเกิดถ้าเกิดบอกว่า
ผมขับรถไม่ค่อยเก่ง
ไอ้เกม
เออพยายามเข้าอยู่แต่ว่าไม่แต่มันไม่ยอมไงมันโพสหลายโพสไงมันไม่ยอมไง
วันนั้นน่ะ วันนั้นผมแขนหักอยู่บน ไปแข่งไปซ้อมมอเตอร์คอร์สแขนหัก มันก็เป็นคนเข็นรถเข็น โรงพยาบาลไอ้เอกชนอะโรงพยาบาลที่พยานโรงพยาบาลเนี่ย
มันมาเวช
อ่า ไม่ก็เข็น ผมก็นั่งใส่มือก็เข็นใช่ไหมมือหักรอจับไว้อย่างเงี้ย เอาไว้เข็นเข้าไปเลยมันก็เข็นแม่งเห็นพยาบาลสวยแม่งเข็นชนกูชนลิฟต์ตั้งเยอะ
ไอ้สัตว์ไม่ด่ามันไอ้สัตว์
ไอ้เกมนี่พี่เกมนี่แหละ
เอาละ
เฮียเกมมึงชนลิฟต์แล้ว
จะตบก็ไม่ได้ปืนกำข้อมือไม่อยู่
ไม่ถามเลยไม่ถามเลยเรื่องนี้พวกยัง
ไปฮะแม็ก
เอาไปไหนลงไปเลนมันอะเลนมอส
อ๋อเลยเล่มเจ็บอันนี้ใช่ไหม มันเป็นมันช่วยอะไรครับ
เคยเห็นกล้อง GoPro สามหกศูนย์ที่ตรง เราใส่เลนมอสเข้าไปนี่วิ่งไปเขย่าเขย่าเขย่าภาพแม่งก็อยู่เหมือนเดิม
อ๋อ
นิ่งกิ๊บ
อ๋อที่แล้วก็มันมีไอ้ที่มันเป็นแต่กล้องอย่างเดียวน้อยๆอ่ะมันคืออะไร
อ๋อ ดี เจ ไอ ดี เจ ไอ ตัวไอ้นี่
อ๋อไอ้นั่น
ที่จับอ่ะ
กล้องเลย
Pocket
มีแต่หัวกล้องอ่ะ
ดี เจ ไอ ตัวเล็กอะ
ดี เจ ไอ Pocket ไฟล์ไม่ดี
อ๋อ
ไฟล์ไม่สวย
connect ก็ยาก ดี เจ ไอ
โอ้ยทีนี้ GoPro ใหม่แม่ง connect เร็วมากเลย ตอนนี้ GoPro ผมไม่อยู่นี่ ไปเกาหลีแล้ว
ทำไมอ่ะ
ป้ายืมไปเกาหลีพี่เมีย
อ๋อ
ยืมไปเกาหลี
ไปเกาหลีจะถ่าย
วันนั้นโทรมาหาอยู่ video call มามันใช้ไง โอ้ย
อุ้ยตัวไอ้ Mavic ที ตัวใหม่มันมันรีโมทมันจะเป็นไอ้นี่แล้วเนาะไม่ต้องต่อโทรศัพท์แล้วอยากได้มากเลยทำไงว่าจะออนพี่ดัตเลย
ขายเก่ามันไม่ได้ราคา
ขายให้เขาให้แกให้แกเราบอกแกเอาไปเล่นเอาเก่าไปเล่น เราจะเอาตัวใหม่ตัวนั้น โอเคครับแต่ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้เป็น Diablo Rosso ทรี นะฮะ
ขอโทษทีครับ
ต้องขอขอบคุณร้าน Cycle Shop นะที่สปอนเซอร์ยางคู่นี้ให้นะครับไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะ ไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะเป็นสปอนเซอร์นะโอ้ขอบคุณพี่เตียมากนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่เตียขอบคุณครับ
ปาดเหงื่อเลยครับปาดเหงื่อเลย
เดี๋ยวเราไปดูอารมณ์การขับขี่เนาะเดี๋ยวเราไปขี่สักเล็กน้อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับ บ้านกันโอ้ย เพื่อนๆในช่องนะ อาจจะบอก ช่วงเนี้ยผมไม่ค่อยได้ขับรถ จริงผมเปิดร้านขายน้ำนะอยู่ที่บ้าน ทำงานก็ทำเหมือนเดิมนะ แต่ ลดหน้าที่ลงหน่อยก็เลยมีเวลาได้ขายน้ำ ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ได้ขับรถเลยเนาะ เต็มที่ก็ออกมาไม่ไกลมาก เอาล่ะมาโฟกัสกันที่ยางนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วสมการรอคอยนะครับสำหรับ Pirelli Diablo Rosso ทรี นะเป็นลายกึ่งสายฟ้านะ ก็คือ ถามว่าทำไมผมไม่เอา Super Corsa ก็เป็นเพราะว่า Super Corsa เนี่ยก็คือมันมันโล้นนะในในความคิดของผมว่ามันโล้นเกินไปผมก็ชอบยางที่มันมีลวดลายด้วยอะไรเงี้ย และอีกอย่างนึงก็คือผมไม่เคยใช้ตัว อ่า Pirelli มาก่อนนะฮะก็ เลยว่าอยากลองดูว่าเป็นเป็นยังไง วันนี้สมใจอยากแล้ว เดี๋ยวก็ขี่ช้าๆกลับบ้านดูว่าเป็นยังไงนะฮะ ต้องบอกกันว่า เนื่องจากคือของใหม่ ไม่ได้ เอาสติ๊กเกอร์ <laughs> ยางออกผมบอกติดไว้นั่นละไม่ต้องเอาออก ขี่ช้าๆกลับบ้านนะฮะ เบื้องต้นครับเบื้องต้นผมดูแล้ว ยางค่อนข้าง คือไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะนิ่มนะนิ่มมาก นะครับ เนื้อยางนี่ค่อนข้างนิ่มเลยทีเดียวนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าพี่ตี ใช้ความเขาเรียกว่าแรงดันลมเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าตอนนี้ถือว่านิ่มมากนะครับขับแล้วก็รู้สึกและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อก่อนนี้ผมใช้ยาง Metzeler ขนาดหนึ่งร้อยเก้าสิบนะล้อหลัง ซึ่งแบบ ต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาเข้าโค้งเวลาอะไรเงี้ยมันจะต้องดิ้นนิดหน่อยเพราะว่า ปกติไซส์ของเจ้า ZX หก อาร์ เนี่ยจะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ ทีนี้พอได้เปลี่ยนเป็น Pirelli นะฮะตัว Rosso ทรี ตัวเนี้ย ผมเลยถือโอกาสว่าอ่ะ ปรับไซส์ยางลงมาเท่าของเดิมดีกว่าให้เป็น อ่า ร้อยแปดสิบนะฮะหน้าร้อยยี่สิบข้างหลังร้อยแปดสิบนะฮะให้มันเท่าของเดิมที่ติดรถ อาจจะขี่สนุกเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมต้อง บอกตามตรงว่า Pirelli ไอตัว Metzeler นะฮะขี่ขี่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยสนุกเลยนะฮะ สาเหตุนี้หรือเปล่าที่ไม่ค่อยอยากจะขับรถเท่าไหร่ นะฮะ มีการพลิกตัวการเลี้ยวการอะไรเนี่ยรู้สึกว่าคล่องตัวขึ้นเยอะเลยนะ จากแค่ปรับไซส์ยางลงมาในไซส์ปกติ นะฮะ ยังไงก็ตามแต่ผมก็ว่าแล้วแต่มุมมองของคนนะฮะความรู้สึกของคนมันแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนก็บอกว่า ใส่สองร้อยไปเลยดีกว่า <laughs> บางคนนะฮะแต่ก็ผมว่าเอาไซส์ปกติน่าจะดีที่สุดแล้วนะฮะอารมณ์การขับขี่สนุกที่สุดแล้วยังไงก็แล้วตามแต่ครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ